ค่ะอย่างแรกเลยนะคะ เรื่องอากาศสะอาดคนไทยทุกคนต้องมีสิทธิ์ค่ะที่จะมีอากาศสะอาดหายใจค่ะปัญหาที่เกิดมาเราประกาศเป็นวาระแห่งชาติมาหลายครั้งละแต่มันต้องมีศูนย์ค่ะศูนย์ในการแก้ปัญหาฝุ่น PM เป็น Single Command นะคะเป็นวาระแห่งชาติจริงๆเริ่มที่ต้นตอค่ะคือการเผาและไฟไหม้ป่า การเผาต้องลงโทษอย่างจริงจังนะคะและลงโทษเพิ่มโทษให้หนักขึ้น ส่วนเรื่องของ ไฟไหม้ป่าเราต้องกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นในการจัดการไฟป่านะคะ แล้วก็สนับสนุนงบประมาณสนับสนุนเครื่องมือเครื่องใช้อย่างเต็มที่โดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีในการตรวจจับฮอตสปอตนะคะแม่นบ่ค่ะโอ้ไม่ใช่ผิด เป็นมุกค่ะนะคะ ก็เจ้า <laughs> นะคะ
อีกาอีกา
แล้วก็อันที่สองก็คือเครื่องจักรกลการเกษตรค่ะเราต้องให้กลุ่มเกษตรกรเนี่ยกู้ยืมเงินปลอดดอกเบี้ยเพื่อให้มีเครื่องมือในการไถกบ ในการเป็นหารถ ตัดอ้อยนะคะจะได้ไม่เผานะคะ แล้วก็รับซื้อนะคะคาร์บอนเครดิต และแปรรูปเป็นวัสดุต่างๆได้ ฝุ่นพิษข้ามพรมแดนต้องเจรจาค่ะเพราะอย่างน้อยเราก็สามารถที่จะบังคับ มีผลบังคับใช้ร่วมกันได้นะคะยกระดับขึ้นมา รัฐบาลต้องแบนนะคะบริษัทที่รับซื้อผลผลิตที่ได้จากการเผาค่ะ ไม่ให้ขายและไม่ให้ส่งออกค่ะ เรื่องนี้ต้องทำไม่อย่างนั้นไม่จบค่ะ มลพิษจากอุตสาหกรรมนะคะต้องบังคับกฎหมายอย่างจริงจังลงโทษอย่างจริงจังและต้อง นอกจากพรบ อากาศสะอาดแล้วอีกหนึ่งฉบับที่ไทยสร้างไทยขอผลักดันก็คือพรบรายงานและเปิดเผยการปลดปล่อยกันและการเคลื่อนย้ายมลพิษนะคะหรือที่เราเรียกว่า TRTR เนี่ยนะคะต้องเกิดขึ้นให้ได้ค่ะ และ ต้องรายงานแบบเรียลไทม์ด้วยมลพิษจากรถยนต์ต้องจัดการค่ะคุมกันอย่างจริงจังนะคะเดี๋ยวไปดูใน Facebook นะคะของพรรคไทยสร้างไทย เพิ่งจับมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในกรุงเทพรถปล่อยควันดำเยอะแยะหมดเลยนะคะ สนับสนุนการเปลี่ยนรถ EV นะคะอย่างจริงจังเปลี่ยนสูตรน้ำมันค่ะเปลี่ยนสูตรน้ำมันเป็นยูโร 5 นะคะกำมะถันต้องต่ำกว่า 10 ppm นะคะ และเราต้องทำเรื่องของการปลูกป่าค่ะต้องทำกันเรื่องปลูกป่าอย่างจริงจังนะคะดังนั้นวันนี้ เรื่องของเชียงใหม่เรื่องของภาคเหนือรวมทั้งกรุงเทพและหลายจังหวัดเนี่ย เรื่อง PM 2.5 ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินกว่าจะแก้ไขแต่ที่ผ่านมามันไม่มีใครที่จริงใจ มาแก้ไขนะคะ แค่พูดตามฤดูกาลแต่ไม่ลงมือทำไทยสร้างไทยนะคะ หมายเลข 48 ค่ะ จะทำให้เป็นวาระแห่งชาติที่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่จะตั้งศูนย์นะคะ
ครับ
ในการแก้ไขปัญหา PM อย่างจริงจังเป็น One Single Command ทุกกระทรวงต้องอยู่ภายใต้ศูนย์นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ